ลอยมาให้ดู
นี่นะคะ คุณปู่สงบ <laughs> เดี๋ยวถ้าใครมาเที่ยวที่สีคิ้วนะคะ แวะมาพักที่รีสอร์ทคุณปู่นะคะ คุณปู่คะรีสอร์ทชื่ออะไรคะคุณปู่ ชายทุ่งลุง ชายทุ่งลุงสงบ ค่ะค่ะ ก็จะเจอคุณปู่สงบนะคะ และคุณย่านะคะ คุณย่าน่ารักมากทำกับข้าวอร่อยที่สุดในโลกนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวโคราชนะคะอำเภอสีคิ้ว รีสอร์ทคุณปู่อยู่ที่ถ้าเลี้ยวมาทางเข้าทางด่านช่างอะค่ะ ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเจอบ้านลาดบัวขาวก็ตรงมาเรื่อยๆค่ะ รีสอร์ทคุณปู่อยู่ซ้ายมือมีป้ายอยู่ค่ะ เขียนว่าชายทุ่งลุงสงบนะคะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณปู่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณย่า